ในยุคที่ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ความคล่องตัวและความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำนักงานจึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญ ออฟฟิศน็อคดาวน์หรือสำนักงานสำเร็จรูปจึงได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยความสะดวกรวดเร็วในการติดตั้งและราคาที่เข้าถึงง่าย แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ออฟฟิศน็อคดาวน์สามารถปรับเปลี่ยนหรือต่อเติมในภายหลังได้หรือไม่
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องการปรับเปลี่ยน เรามาทำความเข้าใจโครงสร้างหลักของออฟฟิศน็อคดาวน์กันก่อน โดยทั่วไปแล้วออฟฟิศประเภทนี้มักถูกออกแบบมาให้ประกอบจากชิ้นส่วนสำเร็จรูป modular เช่นผนังพื้นหลังคาประตูหน้าต่าง ซึ่งผลิตจากโรงงานและนำมาติดตั้งที่หน้างาน การเชื่อมต่อระหว่างชิ้นส่วนเหล่านี้มักใช้วิธีการขันสกรู น็อตหรือระบบล็อกทำให้ง่ายต่อการประกอบและรื้อถอน ความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนและต่อเติม ข่าวดีคือ โดยทั่วไปแล้วออฟฟิศน็อคดาวน์สามารถปรับเปลี่ยนหรือต่อเติมได้ในระดับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ได้แก่ การออกแบบเริ่มต้น หากการออกแบบออฟฟิศน็อคดาวน์ตั้งแต่แรกมีการวางแผนถึงความเป็นไปได้ในการต่อเติมในอนาคต เช่นการเว้นพื้นที่สำหรับเชื่อมต่อโครงสร้างเพิ่มเติม หรือการเลือกใช้วัสดุที่ง่ายต่อการต่อเติม ก็จะทำให้การปรับเปลี่ยนทำได้ง่ายขึ้น วัสดุที่ใช้ วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างมีผลต่อความสะดวกในการปรับเปลี่ยน เช่นผนังเบา แซนด์วิชพาเนล มักจะง่ายต่อการเจาะตัดและติดตั้งเพิ่มเติมมากกว่าผนังคอนกรีตสำเร็จรูป งบประมาณ การปรับเปลี่ยนหรือต่อเติมย่อมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ซึ่งอาจรวมถึงค่าวัสดุค่าแรงและค่าออกแบบ ข้อจำกัดด้านกฎหมายและข้อกำหนด การต่อเติมอาคารอาจมีข้อจำกัดด้านกฎหมายควบคุมอาคาร แนวทางการปรับเปลี่ยนและต่อเติมออฟฟิศน็อคดาวน์ การปรับเปลี่ยนภายใน การเปลี่ยนแปลง layout ภายในเช่นการกั้นห้องเพิ่มลดขนาดห้องหรือย้ายตำแหน่งประตูหน้าต่างมักจะทำได้ง่ายกว่าโดยเฉพาะออฟฟิศที่ใช้ผนังเบาเป็นหลัก การต่อเติมพื้นที่ การเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเช่นการต่อเติมห้องทำงานห้องประชุมหรือพื้นที่เก็บของสามารถทำได้โดยการเชื่อมต่อโมดูลใหม่เข้ากับโครงสร้างเดิม ทั้งนี้ต้องพิจารณาถึงความแข็งแรงของโครงสร้างเดิมว่าสามารถรองรับน้ำหนักส่วนที่เพิ่มขึ้นได้หรือไม่ ออฟฟิศน็อคดาวน์สามารถปรับเปลี่ยนและต่อเติมได้ แต่ต้องพิจารณาถึงปัจจัยหลายประการ ตั้งแต่การออกแบบเริ่มต้นระบบโครงสร้างวัสดุงบประมาณไปจนถึงข้อจำกัดทางกฎหมาย การวางแผนอย่างรอบคอบและการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้การปรับเปลี่ยนหรือต่อเติมเป็นไปได้อย่างราบรื่นและคุ้มค่า เพื่อให้สำนักงานของคุณเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของคุณได้อย่างยั่งยืน